สวัสดีครับ เนมจากช่อง No Name นะครับ วันนี้ No Name พาซิ่งนอกสถานที่อีกแล้วนะครับ วันนี้ No Name จะมารีวิวเป็นหนึ่ง option ที่อยู่ในรถที่พี่ๆทุกท่านต้องการเปลี่ยนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการเปลี่ยนจอ Android นะครับ อุปกรณ์เสริมต่างๆของรถ วันนี้เรามี BMW เอ็กซ์ วัน มีลูกค้าติดตั้งนอกสถานที่นะครับ แล้วมีช่างสุดหล่อของเราทำการติดตั้งบนรถ BMW เอ็กซ์ วัน พามารีวิวการติดตั้งรถนะครับ เพราะเดี๋ยว No Name Garage นะครับ เราจะมีบริการ Full Service ที่เกี่ยวกับการติดตั้งอุปกรณ์แต่งรถ สามารถขับมาที่ออฟฟิศเราได้เลย garage เราได้เลยนะครับ เรามีช่างพร้อมบริการให้หมดเลย วันนี้เราไปดูช่างก๊อตก่อนนะครับ ว่าช่างก๊อตจะทำการเปลี่ยนจอ Android เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูช่างก๊อตกัน
สวัสดีครับพี่เนม
โอเค วันนี้ช่างก๊อตมาติดอะไรครับ
วันนี้ผมมาทำจอ Android BMW เอ็กซ์ วัน นะครับ อี แปดสี่
อี แปดสี่
ครับ ตัวนี้เป็นรถรุ่นที่ไม่มีจอมาจากโรงงาน
อ่า
มันจะเป็นช่องเก็บของเล็กๆนะครับ เราก็ได้มีการถอดช่องเก็บของออก แล้วก็ใส่เป็นจอ Android แบบตรงรุ่นเข้าไป โดยตรงรุ่นเนี่ยคือเราไม่มีการดัดแปลงรถใดๆทั้งสิ้น แล้วในตัวอุปกรณ์ของจอเนี่ยมันจะเพิ่มความทันสมัยของรถ โดยมีตัวปุ่ม iDrive เข้ามาให้ด้วย
อ่ามี iDrive ด้วย
ใส่แทนที่ช่องเก็บของ
ใช่ ตัวนี้สเปค
นะครับ
สเปคยังไงพี่ สเปคดีไหม เทพเลยปะ
ตัวนี้สเปคเทพสุดเลยครับผมก็หนึ่งตัวตัวชูเลยนะครับผมเป็นจอ Blu-ray
อ่า จอบูเล
นะครับพันเก้าร้อยยี่สิบ พี ตัว ซี พี ยู สมองกลเขาเนี่ยเป็น Snapdragon แปด Core แรม สี่ รอม หกสิบสี่
อ๋อโอ้
นะครับ
เทพเลยโอเค
เทพ
เดี๋ยวไปดูได้ข่าวว่าลูกค้าเป็นแฟนคลับโนเนมด้วย
แฟนคลับโนเนมด้วยใช่ครับผม
โอเค เดี๋ยวลองเริ่มสตาร์ทดูครับ ตอนนี้ช่างก๊อตกำลังรื้อนะครับ เพื่อเดินสายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพื่อวางสายไฟของตัว จี พี เอส แล้วก็ตัวสายกล้องหลังครับ
อ๋อ โอเค เนี่ยเขากำลังรื้อนะครับ เขาจะมีอุปกรณ์ ลูกค้าต้องการเปลี่ยนจอเพิ่มเป็นจอ เป็นจอ Android ใช่ไหมครับ
จอ Android ครับ
อ๋อ แล้วเขาต้องการกล้องหลัง
ก็จะมีในชุดให้เลยครับ
ก็มีในชุดให้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวมาดูช่างเขากำลังรื้อเพื่อเดินสายนะครับ ต้องรื้อคอนโซลกลางด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้มันจะเป็นช่องเก็บเหรียญครับ เราจะใส่ iDrive เข้าไป เพื่อให้ตัวรถคันนี้มันดูทันสมัยเพิ่มขึ้นมา
อ๋อใส่ iDrive
จากปกติ ใช่ครับ จากปกติจะเป็นเก็บเหรียญเนี่ย ชุดติดตั้งของจอ Android เราก็จะมี iDrive แบบตรงรุ่นตัวนี้ให้เลยครับ
อ่า
ใส่เข้าไปแทนนี้มันก็จะดูทันสมัย
เหมือนตัวใหม่ๆเลย
ใช่ครับ
บี เอ็ม ทุกรุ่นที่ไม่มีจอสามารถใส่จอได้หมดไหมครับ
ได้ครับ แล้วอ่ารุ่นที่มีจอก็สามารถใส่ได้ที่มันสามารถแสดง interface เดิมของรถอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถเพิ่มเติมเป็นจอ Android เข้าไปได้ มันก็จะแสดงทั้งสองระบบ ทั้ง interface เดิมของรถแล้วก็ตัว
อืม
Android
อืม
แต่ตัวเนี้ยของจอของผมอ่ะมันจะเป็นตัวสเปคสูงนะครับ มันจะเป็น ซี พี ยู มันจะเป็น Snapdragon แปด Core แรมแรมจะเป็น ดี ดี อาร์ ที สี่ จิก
อืม
ROM หกสิบสี่ แต่ของผมอ่ะจะ built in Apple CarPlay มาให้ แต่จะพิเศษกว่ากว่าที่อื่นก็คือหนึ่งของผมอ่ะมันจะเป็นผมจะเพิ่มชิปแอมเข้าไปอีกหนึ่งหนึ่งชุดก็คือจะเป็นกำลังขับ สี่สิบห้า วัตต์พร้อมกับ ดี เอส พี ส่วนตัวจอมันจะเป็นรุ่นท็อปสุดเลยก็คือจะเป็นจอ Blu-ray
อ๋อ Blu-ray เลย
ใช่ครับพันเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ พี
ก็คือเอาง่ายๆท็อปสุดว่างั้นครับ
ท็อปสุดที่กล่าวถึงมาคำว่าเป็น Blu-ray เนี่ย มันจะมีข้อดีตรงที่ว่าของจอจอ Blu-ray ครับ มัน มันจะเป็นพื้นสีฟ้า มันจะไม่ทำให้เงาที่เราขับรถตอนกลางวันเนี่ย มันสะท้อนขึ้นมาทำให้ภาพจากจอมัน drop แต่จอ Blu-ray เนี่ย มันผมจะตัดแสงแสงที่สะท้อนออกมา
เดี๋ยวลองดูช่างเขาประกอบออกมานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับผม
แล้วตอนเปลี่ยนต้องใช้วิทยุเก่าไหมครับ
ใช่ครับผม
ตัวนี้ใช้ยังใช้ตัวเก่าอยู่
ใช่ครับ โดยตัวเนี้ยของเราจะเป็นตัว plug and play อะครับ
อ๋อ
คือมันจะไม่มีการตัดต่อสายไฟเดิมของรถใดๆทั้งสิ้นเลย ก็คือจะเนี่ยจะเป็นปลั๊กที่เสียบกับตัวหลังวิทยุ
อ่า
ตัวเนี้ยครับ เราก็จะมีปลั๊กบายพาสขึ้นมาตรงนี้เข้ามา ก็คือหมายความว่ารถจะไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้น แต่มันมันจะเป็นอุปกรณ์เสริมขึ้นมาแค่นี้ครับ
สามารถทำได้ทุกรุ่นอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ทำได้ทุกรุ่นครับผม
อ่า เดี๋ยวตอนจบเรา ตอนนี้เรามีบริการทำถึงบ้านแล้วก็เดี๋ยวทำที่ Know Name ก็ได้นะครับ โนเนมกาลาดได้ ช่างพร้อม
ครับ พร้อมบริการครับ
อันนี้วิทยุเดิมนะครับ อย่างที่ผมบอกจริงๆวิทยุเดิมจริงๆมาดีนะ
ดีครับ
แต่แค่มันไม่อัปเดต
มันมันไม่มีกำลังขับครับ มันมันเป็นมันเป็น mono เฉยๆครับ
อ๋อ แสดงว่าจริงๆถ้าใช้กำลังขับจากในนี้ใช้ลำโพงเดิมก็พอใช้ได้
ใช้ได้ครับ
ดีเลยแหละใช่ไหม
ถือว่าคุณภาพต่างกับตัววิทยุเดิมมากเลยครับ มันมีกำลังขับเพิ่มขึ้นจากจอครับ เดี๋ยวเราฟังกันดูตอนที่ติดตั้งเสร็จแล้ว
อ่านี่มัน plug and play จริงๆครับ รถคันหนึ่งใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
ประมาณสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงครับ
อ๋อ เพราะมันไม่ต้องตัดต่ออะไรเลย
ใช่ครับ แต่ต้องเดินเก็บสายไฟ แล้วก็เผื่ออีกสักชั่วโมงหนึ่งเผื่อสอนวิธีการใช้งาน
อ๋อ อะไรครับเนี่ย
สาย ยู เอส บี ครับ
อ๋อ เวลาเปิดจะได้ต่อข้างล่าง
ใช่ครับ สาย ยู เอส บี ตัวเนี้ยมันจะเอาไว้ใช้ฟังเพลงในแบบพวกออฟไลน์ เราสามารถโหลดพวกไฟล์ เอ็ม พี สาม ไฟล์แฟลชอย่างเงี้ย หรือว่าไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ เอาไว้ดูหนังฟังเพลงแบบออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตอย่างเงี้ยครับ
อ๋อตั้งจากตรงนี้เลย
ก็จะซ่อนเก็บ ใช่ไม่ต้องไปถอดเก๊ะ มันจะมีทิกอยู่ครับ
อ๋อ ไม่ต้องถอด
ใช่
ช่างเตรียมประกอบจอเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ปลั๊กปลั๊ก
เดี๋ยวแค่
plug and play เลยใช่ไหมครับ จิ้มอย่างเดียว
จิ้มอย่างเดียวครับ แต่ว่าเราก็มีความละเอียดในการเก็บสายไฟ
ช่างเก็บสายหมดเลยนะครับนี่ สายพวกนี้สำคัญไหมครับ ถ้าไม่เก็บอ่ะ
สำคัญครับเพื่อถ้าถ้าเราไม่ไม่เก็บเป็นเส้นเดียวกันให้เป็นระ ระเบียบแบบเนี้ย เวลาที่มันอยู่เป็นม้วนใครม้วนมันเวลาขับมันก็จะมีการกระทบของพลาสติกมันก็จะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเวลาขับครับไม่
อ๋อแล้วมีโอกาสช็อตด้วยใช่ไหมผมเคย
ไม่ ก็น้อยครับ แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะสร้างความรำคาญในการขับขี่รถเท่านั้นเอง
น้อย
เพราะว่าเวลาสายมันกระทบกันที่เราม้วนเนี่ยอย่างพวกเนี้ยมันมีเสียงอยู่แล้วอะครับ ส่วนใหญ่เวลาเราขับรถเราชอบเงียบๆใช่ไหมครับรถ แต่ถ้าเราเก็บไม่ดีอะมันก็จะเกิด แต่สายไฟในส่วนของช็อตเนี่ยมันก็จะ ก็อาจมี
มี มีโอกาสบ้าง
มีโอกาสครับ
ถ้าไม่เก็บดีๆ
ถูกต้องครับ มักง่ายก็จะมีเพราะสายไฟมันบางครับ
อันนี้มันตรงรุ่น เอ็กซ์ วัน เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
รูไม่ต้องเจาะเลยอ๋อพอดี
ไม่ต้องเจาะเป็นแบบตรงรุ่นนี้นะครับรูน็อตตัวเดิม
จอกี่จอกี่กี่นิ้วครับเนี่ย
จอเป็นจอ สิบจุดสองห้า นิ้วครับ
โห สวยเลย
เนี่ยครับ
พอดีเป๊ะ พอดีเป๊ะ
กดลงเนี่ยเลยครับเงียบกิ๊บ
เนียนกิฟนะครับ โอ้ติดตั้งเรียบร้อย อันนี้จอที่กด Android ใช่ไหมครับ
ใช่อ่ะไม่ครับ อันนี้เป็นแค่ว่าที่ปุ่ม iDrive ครับ
นี่พอดีเป๊ะเลยนะครับเนี่ย อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับกำลังเซต
เซตค่าแล้วก็ test การใช้งานครับ
เซตค่า test การใช้งาน
อันนี้ใช้คำสั่งเสียงได้นะครับคำสั่งเสียงตัวเนี้ยเราสามารถ พูดแบบสำเนียงอ่าภาษาอังกฤษหรือว่าสำเนียงไทยแบบเดิมๆได้เลยไม่ต้องออก accent นะครับ อย่างเช่นเราจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวก็ได้ง่ายๆ เซ็นทรัลลาดพร้าว อย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องออก accent เลยเลย พูดสำเนียงไทยออกมาได้เลยของเขาเขาก็จะหาให้ปุ๊บเราแล้วแตะไป ที่หนึ่ง อันนี้เซ็นทรัลลาดพร้าว เนี้ยครับ เส้นทาง
ถือว่าเร็วมากเลยครับเนี่ย
เร็วครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ไปยังถนนพหลโยธิน ถนนหน้าบ้านและเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหน้าบ้าน
ตอนเนี้ย ตัว มันจะมี speaker อยู่สองฝั่ง ก็คือปกติมันจะออกลำโพงรถกับมันจะมี speaker ตัวเนี้ย ตัว speaker ตัวของจอนะครับเขาจะทำหน้าที่แยกเสียงเหมือนกับที่เราใช้โทรศัพท์มือถือเราอ่ะ เป็น จี พี เอส ในการนำทาง แต่พอมันมีสายโทรเข้ามาปุ๊บ ระหว่างที่เราคุยสายอยู่เนี่ย ถ้า จี พี เอส มีการบอกเส้นทางใหม่ เขาจะพูดแทรกขึ้นมาเลย ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวตัวจอ Android ของผมตัวเนี้ย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพหลโยธินถนนหน้าบ้าน
เห็นไหมครับ ของเขา
และเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่ง
จะมีลำโพง speaker เล็กอยู่เนี่ย ระหว่างถ้าเราติดรถอยู่แล้วเราเปิดตัวเนี้ยเสียงมันก็จะออกปกติ แต่ถ้ามีสายเข้ามาเมื่อไหร่ เสียงจากลำโพงรถจะเป็นเสียงจากคุยโทรศัพท์จากสายเรา แต่เสียงที่มันออกของตัว
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ไปยังถนนพหลโยธิน
Google มันจะออก speaker เล็กตัวนี้
ถนนหน้าบ้านและเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพหลโยธิน
เพื่อที่จะไม่เสียงซ้อนกัน แบบนี้ครับ
ถนนหน้าบ้าน
แต่คราวนี้ถ้าถ้าเราเปิด เปิดวิทยุขึ้นมาปุ๊บนะครับ เสียงจะดังเราฟังเองได้เหมือนเดิม เราจะใช้ให้เสียงตัวนี้ออกมาเรากด โหมด เลือก เอ ยู เอ็กซ์ ครับ ตัวนี้นะครับ มาแล้ว ย่อเป็นจอเล็กได้ นะครับ ตัว ของเราจะมี ส่วนของ Apple CarPlay เดี๋ยวจะมาต่ออีกทีหนึ่งหน้าหน้าต่างนะครับในการใช้ก็คือ Home Page มันจะมีเมนูหน้าหลักก็คือเมนูใหญ่ ตัวนี้เราสามารถหมุน iDrive ตัวนี้อันนี้จะเป็นเมนูเล็กนะครับ แล้วก็เมนูใหญ่ นี่จะเป็น Navi แต่ถ้าเราหมุน iDrive แป๊บนึงครับกำลังโหลดปุ๊บ นี่ขยับมา หน้าหน้าหนึ่ง Navi อันนี้จะเป็นบลูทูธการเชื่อมต่อ รถรุ่นนี้ไม่มีบลูทูธ เราสามารถใช้ตัวจอ Android นี้นะครับ เชื่อมกับโทรศัพท์เราแล้วก็สามารถคุยโทรศัพท์ได้ นะคราวที่พี่ลองเข้าเกียร์ถอยดู เนี่ยครับ เกียร์ถอยพี่ลองหมุนพวงมาลัยครับ เวลาที่เราหมุนพวงมาลัยเส้นบอกระยะเนี้ยมันจะบอกองศารถที่เราโค้ง ตามพวงมาลัยที่เราหมุน นะครับ เส้นสีแดงคือ สุดพวงมาลัย เราจะปิดก็ได้ นี่ครับ เอาแค่เส้น เดี๋ยวผมไปปิดประตู แล้วมันมีข้อดีที่ว่า สมมุติว่าพี่ขึ้นมาบนรถปุ๊บ แล้วมันมี พี่จอดเกียร์ P อยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วพี่จะเข้าเกียร์ถอยเนี่ย มันมีอาจจะมีเด็กวิ่งวิ่งมา เราอยากเราพี่ก็สามารถเปิดกล้องเนี้ยดูก่อนได้ว่ามีเด็กอยู่ข้างหลังรถไหม ก่อนที่จะเข้าเกียร์ถอย
ครับ
นะครับ ก็กดปุ่ม park sensor ตัวนี้
ครับ ผมลองดูนะ
ครับ อืมพี่ลองหมุนพวงมาลัยดูครับ ก็บอกรถโค้งประมาณนี้ ครับ หรือว่า
ครับ
ถ้าเข้าหรือว่าถ้าปิดก็ปิดปุ่ม park นี้ก็ได้ ก็เหมือนกัน
ครับ ขอขอกลับนิดนึงนะแล้วก็ ตรงนี้คือเส้นเส้นกระยะไอ้ตรงไหนนะครับ
เนี่ยครับมันคมมันจะเป็นเส้นบอกอยู่แล้วครับ
ไอ้ที่ว่าเป็นสีแดงเมื่อกี้ครับที่ไขว้กัน
อ๋อตัวนี้ครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับบอกองศา
ครับ
กำหนดองศามุมมุมโค้งของรถ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วครับ
เนี่ย
ครับ
ได้เห็นการติดตั้งจอ Android นะครับ แล้วก็รายละเอียดการติดตั้ง ใครสนใจนะครับ add ไลน์มาที่ @knowname ได้เลยนะครับ เนื่องจากว่ารถมันมีสเปคค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจัดการดูแลให้นะครับ เช็คให้หมดเลยนะครับ ใครสนใจที่จะติดตั้งนะครับ ก็โทรมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 นะครับ หรือ add ไลน์มาที่ @knowname ตาม คิว อาร์ code นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีทางทีมงานนะครับ เช็ครายละเอียดแล้วก็โทรกลับไปนะครับ ว่ารถท่านติดตั้งได้แล้วก็ใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ ใครอยากได้ option ที่เกี่ยวกับอย่างที่ผมบอกนะครับ เกี่ยวกับจอ Android นะครับ เกี่ยวกับกุญแจทุกอย่างก็คอมเมนต์มาใต้คลิปหรือ add ไลน์มานี้ได้เลย สุดท้ายอยากให้โนเนมพาไปรีวิวที่ไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้โนเนมเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย